ไม่ใช่เนินนั้นเฮ้ย ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้สอง
ไม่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 
เออ
ตายตายตาย
เออ
เฮ้ยเหี้ย
อืมไฟไหม้สบง
สัตว์เฮ้ย
ตาย
อืมก้าวแรกไม่เป็นไร
สวยพี่
มาหมายหมด
เอาดิ เฮ้ย
หมายหมดพวกมึงอะ
เฮ้ยเมื่อกี้ซ้าย
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ต้นไม้พี่ละพี่นัท
ฮะ
ข้างหลัง ข้างหลังทางซ้ายข้างหลังทางซ้าย
ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้ามเมจิข้ามเมจิเห็นปะ
เออเออแน่นอนอยู่เห็นไหมนะ
อาเมจิอาเมจิอุ้ย
อุ้ยเฮียเน็ต
เฮ้ย
โอ้โหนายโยกนายโยกแป๊บหนึ่งนายโยกแป๊บหนึ่ง
คิว หน้าหน้าพี่ดังเหรอ
ใช่ใช่หน้าหลุมนี่แหละ
นะ
แต่มันน่าดึงไม่ได้
มันชุบยาก มันดึงไม่ได้หรอกตัวนั้นน่าเสียฟรี
ตรงตรงหลุมมีสองถูกปะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
โอเค
อยู่บ้าน
บ้านสามเลยใช่ปะ
มันกำลังคลานกลับ
มองไม่เห็นบ้านนะ
Marked a location.
มันเจ็บเน็ตใช่ปะตังเมื่อกี้
ระยะไกลไป
อะไรนะ
มันเจ็บเน็ตกูปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเมื่อกี้กูคม
ยอด
กูยิงอัตรา critical ใส่มัน เข้าหัวสามนัดโป๊ะโป๊ะโป๊ะมันล้มเลย มันร้องอวดอายเออตอนนี้กูเป็น
ยอด
attacker
ไอ้ต่างมันหาเข้าบ้านไปได้แล้วมึงไม่ยิงไงเว้ย
Marked a location.
โหแล้วไม่ยิงมันนะ
แต่เชื่อมึง
ตรงกำแพง
กูว่ามึงดูขวาไว้แม่
ลุกกันได้ละ
มีซ้ายยิงมานะจากประมาณ
ระวังขวามานะเว้ยต่าง
นี่เลยซ้าย
Watch enemies ahead!
กูดูขวาให้อยู่
อืม
เดินซ้ายตรงที่กู mark ตัวหนึ่งนะวิน
ขวานั้น ขวานั้นจริงผมมันต้องมันไกลอยู่นะพี่
แม่งมุมไอ้เหี้ยต่างแม่งยิงอย่างฟรีอะทำอาเข้าบ้านเอ้า
เนี่ยน็อกแล้วเนี่ย
ตัวเดิมบ้านหรือตัวใหม่
เดิมขอคานสั่งมาสี่อะ
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงกูคกเนิน นี้
Watch out!
ซ้ายล่างไม่ไม่ซ้ายล่างตรงนี้พี่
Marked a location.
มึงล่อใหม่ในแต่ล่าง
อ้าว
เหี้ย
ตัวเม็ดหนึ่ง
แปะได้แปะได้
กินต้องไม่ดึงเหรอ
ดูแลว
คงจะเปลี่ยนนะไวหน่อยนะ คนกำลังมูฟกันอยู่ตอนนี้
ได้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ อีกนาน
เผื่อ timing เผื่อ timing ด้วย
มันเดินมาแปะมันเดินมาแปะตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
เห็นไหมพี่ปะ
ตรงนี้ยัง อยู่
Watch out!
เออ
มันอาจจะมาแปะตรงหิน นะ
Marked a location.
ไม่ใช่ตีไทยปะตีเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้มาทำนะ
มันแปะเนินหน้านะ
Marked a location.
มันกำเนิดอยู่
มันทำนะ
เออ
ติดเนินกูสองตัว
ทำท้ายสั่ง ตามมาสั่งมา
ตรงพี่ดังออกนะให้ประกวดออก
โคมให้
มึงก็ขอบนะ
มองหน่อยมองหน่อย
เจ็บตัวหนึ่งตัวพี่ตเดี๋ยวยิงพี่ต่างอะเจ็บ
ยากเลยอื้อหือเหี้ยเนี่ยซ้ำ
บ้านมีตัวหนึ่งนะเนินขวา
ตัวเม็ดหนึ่ง
พบยากนะ ตรงวินอะถอยลงมาเรื่อยๆ
พบยากจัด
ถ้าถอยแล้วขึ้นเขาได้ก็ดี
เฮ้ยบ้านบ้านมารวมนะ บ้านมันจะทำนะ มันจะทำนะบ้านบ้านมาเติมนะ
ปล่อยปล่อยมันทำปล่อยมันทำแก
เนินนี้สอง
เออวินวินเล่น
พี่นัทลงรอแก
ตัวเนินนี้สองตัว
วินเล่นตรงนั้นได้เพื่อน
เล่นนี่ไว้
มึงเล่นตรงนั้นได้
ผมเล่นแค่ลองนี่
ไม่น่าพลาดน็อกเลยวะ
อุ้ยที่สองเม็ด
อย่าน็อกนะ
หัวกูด้วยอ่ะ
ถ้าน็อกเสีย timing โดนอีวินโดนแน่
มันทำแน่นะ มันเอาเขาแน่ถ้าน็อกอะ
ตัวสูงห้ามน็อกพี่ แค่นั้นแหละ
ๆกูไม่วัดละมันทำอะไรไม่ได้ละ
รออย่างเดียวเลยไม่ เออ ไม่ต้องวัดไม่ต้องวัด รอมนทำอย่างเดียวเลย ผมเชื่อว่ามันไม่ทำแน่นอนนะ
มันไม่ทำหรอก ถ้ายังอยู่บนเขาอยู่อะทำยาก ขึ้นรถ
วงเรานะ
จะขึ้นเขาบอกนะวินกูจะได้ค้ำไม่สุด
ไม่ไม่ไม่
มันมันเข้าบ้านไปแล้วเพื่อน
มาเข้าไปกี่ตัว
มันมันได้เห็นสองตัวที่เข้าบ้านไปขับรถตัวหนึ่ง
ไอ้ต่างพัดลม
นะ
วิ่งตัวหนึ่ง
ไม่ มันน่ามันน่าน่าจะเป็นตัวขวาเว้ยโคกที่ที่เข้าบ้านอ่ะ เพราะตัวขวาที่มาโถมกูอ่ะ เป็นสองตัวแล้วขับรถมา แต่ตัวซ้ายอ่ะกูว่ามันยังป่วนอยู่
โจ้ล็อกให้หน่อย
เฮ้ยมันขับออกมันขับออกมันขับออกบ้านตัวพีอ่ะขับรถออกไปแล้ว
แถวๆนี้แหละ
เดินด้วยตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ทิ้งตัวห้อยเปล่า
เล่นอะไรบอกนะขับไปนี่อะไรวิน
เฮ้ย
Marked a location.
โคน่าได้ฟรีตัวหนึ่ง
กูดูขวาให้ว่ามึงดูบ้านมา
พี่คือตรงไหน
สองตัว
ตัวล่างง่ายกว่าป่ะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เงียบไว้โอ้กูหายอะไรยัดแม่โอ้เนี่ย ซูมไวอะขยะไอ้เหี้ย
ขวาย
มันมันยิงไม่โดนใช่ปะ
เก็บศพพี่ต่างได้นะ
ถอดทิ้งนะไอ้เหี้ยกิฟควายนะ
เก็บกระสุนมาเผื่อด้วยนะเหลือน้อยเหมือนกันวงบีบไปเด้อ
ไอ้เหี้ยต่างอยู่ไหนวะ
วงสี่แล้วต่อไป
ซ้ายขวาเอ้ยขวาหันขวาไปดิ
ดูใน map ดูใน map ดิ
ขวาต่ำเนี่ย
ดูขวาอยู่
เป็นลูกกะโหลกอยู่
ขวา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 ไปเนี่ย
กระสุนไม่มีนะกระสุนไอ้ต่างเป็นมันไม่ใช่กระสุนเขียวเนี่ย
ใช่
เป็นแอคแทคเกอร์กูอะ
พี่ต่างเล่นปืนอะไร
เออ
ศพกูเป็นแอคแทคเกอร์
ยังมีกูถอดกิฟซูมไว้ทิ้งไปอยู่ไหนวะ
โอ้
เหี้ย
เหี้ย
เอ๊ะควาย
แม่ต้องใช้อะไอ้สัตว์นึกว่าศพไอ้เหี้ยต่างจะมีกิฟอื่น กิฟซูมมันไม่โง่จริงไอ้เหี้ย
อะ เมื่อกี้อย่างฟรีไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
โดนไอ้สัตว์ชุดแรกอะโดน
แต่ไม่ตายไง
โกดังข้างล่างว่างเลยออก
เฮ้ยตัดยางไม่ทันคงจะเปลี่ยนละ
ยัดมองมองฝั่งหลังนะพี่ทีนี้มาร์คเหลืองอะ
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
อย่าลืมรถนะอย่าลืมเรื่องรถนะ อย่าลืมรถนะ
มึงจะเปลี่ยนแล้ว
ตรงไหนยังไม่มีมั่งอะวง
เออ
วงลงโกดังนะ
โกดังเลย
เล่นบนเขาไปก่อนก็ได้
เอาโกดังดีกว่านะ
เล่นมันเข่าก่อนได้นะเว้ย
แล้วเดี๋ยว
โกดังโกดังเอ้ยโกดังเล่นสองตัวได้ปะเล่นบนเขาเนี่ยตัวหนึ่งมันยังเล่นปลายได้อยู่ปะหรือไม่ได้เลย
เอ่อ
เล่นปลายไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
โอเคมันถ้าปลายไม่ได้เลยไปโกดังหมดเลย
โอเค
เก็บแม่เป็นคนมา
ชนเหรอ
มองไม่ได้นะวิน
ไม่ทันนะกูลงมาอยู่
รีบเลยพี่นัท
รถไม่ได้
ตัวหนึ่ง
รีบมึงเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนยิงหลัง
มันกำลังเติม
เฮ้ยไอ้ขี้ยิงฟรีน้องหนึ่ง
เฮ้ย
สวย
เจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
โอ้ยาก
อ๋อไอ้เหี้ย timing ควย
โจ้พี่ลงมาชี้ข้างล่างนะโกดัง
เอาเว้อื่นไหมจะเอามันเหรอคิด
ที่ตรงนี้ได้อยู่
เฮ้ยมันมีตี้อื่นที่ไปชนด้วยว่ะ
เฮ้ยนิ่งไว้ให้มันให้มันตีนก่อน
ตี้กัน
มันงั้นอยู่มันน็อกหนึ่งอยู่นะ
เอาสองตีนะ
ปล่อยมันงัดผมปล่อยมันงัด
เป็น RQ นะ
เรียกผมเลย
ดูคิวฟีดให้ จังหวะนี้ต้องทำแล้ว
กูไปใส่
จังหวะนี้ต้องทำแล้ว ต้องทำแล้ว ตายไปสองแล้ว
เรื่องพี่
ซ้ายขวาแป๊บนึง
พี่อยู่อะอยู่ข้างในปะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
พี่พี่เอาเอาเอา RQ RQ มันอยู่ขวาเว้ย เอ้ยไม่ใช่เหรอ ใช่ปะวะ
โต้เซ็ตระเบิดได้กูเซ็ตสมอลแป๊บนึง
ตัวนี้ข้างนอกเซตระเบิดได้
ชั้นสองตัวหนึ่ง
เอ้ย RQ น็อกหนึ่งนะ
กูปาเน็ตก่อน
ชั้นสองตัวหนึ่ง
ซ้ายยิงผมมา
ไม่ไหลตายตัวหนึ่งนะตัวที่พี่ยิงน็อกตอนแรก พี่ไปเติม
ไอ้เจ้าทำไรเพื่อน
โอ้โหเว้ย ก็จะโดดยิงแม่งยิงได้พี่
ไม่ได้ต้องเล่นก่อน
ระวังนะ โอเคระวังขวาพี่หลังพี่
เอาหมด เข้ามาเข้ามาโจ
มีข้างในบ้านนะ ยังมีข้างในบ้านเหลือนะ
อ่า
เดียวนะ ตัวในบ้านน่าจะตัวเดียว
กูซูมรออยู่
ปั๊มยาก่อนพี่ เดี๋ยวรอผมปั๊มยาเสร็จอ่ะ
ได้ได้
แม่งซูมยิงไม่ได้แล้วกูต้องโดดยิงเลย
ไม่มึง
น่าจะเหลืออีกแค่ตัวเดียวเพราะ
มึงยิงผ่านรถได้นี่
กูหา
เพราะว่าเพราะว่า
ไม่
มาโจมา
พี่นัทยิงไปหนึ่งถูกปะ
ได้ไม่ได้พี่ตรงนี้
โจมา
แป๊บนึงเลยอ่ะเดิน
วงไกลนะ อย่าลืมวงนะ ยานะ
ว่ะ
ถ้าหาไม่เจอไม่จำเป็นนะ
อ่าไปเจอนะ
มีศพอยู่บ้างนึง
เก็บยาเก็บของนะ
เช็คระเบียงหน่อยดิ
สมมติพี่ใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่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 
ผมต้องออกไปเก็บศพอะ
เก็บศพก่อนมีรถอยู่อ่ะ
รถด้วยนะ
รถพี่อยู่
ได้ยามาอยู่
ที่ได้ยามา ยามีห้าตัวเนี้ยหลัง
แล้วพี่อยู่ไหน
หลังหลังโกดังหลังโกดัง
โกดัง แป๊บนึงนะพันยาอยู่
ขับไหนอีกรอบนะ
ตรงนี้รอด
นี่ว่ะ
ไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นไกลไปอ่ะ ต้อง mark ต้อง mark ส้มกูอ่ะ
เขียวเหรอ
แต่จะโดนบ้านกดฟรีอยู่เนาะ
มาส้มน่าจะมีคนแปะพี่
ถ้ามีคนแปะก็ยากกด
ไม่แต่กูว่าถ้ามึงไหลขวาไปอ่ะ มึงจะได้ไปเล่นต่อในวงต่อไปนะเว้ย ขวามาเขียวอ่ะ
ไม่แต่มันจะโดน mark ส้มสเปรย์ไงโคก
อืมชมอ่ะ
มาส้มมีเหรอ เนี่ยมัน
มี
เฮ้ยมันตี
ตีกันอยู่
มีมี
กันอยู่เออกูว่าไป
อะจังหวะนี้ได้นะเว้ย
เฮ้ยกูว่าชนบ้านดีกว่าปะชนเรนโบว์ไหม
จังหวะนี้ได้ ฮะ ไม่มันตีกันอยู่
บนบ้าน
ไม่มันตีกันอยู่
Enemies ahead!
ออกซ้ายเลยออกซ้าย
ทางขวามูฟแล้วอ่ะ
งั้นงั้นพี่ออกซ้ายไปม้าเหลือง
ออกซ้ายมาแล้ว
ข้างหน้ามีนะ
ม้าเหลืองมีนะ
เหี้ยข้างหน้ามีปล่อยโจ้
สวย
กูขับข้าม ตามไป เฮ้ยไอ้เฮียมี
เฮ้ยหลุมได้เลย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเดียวนะ
อ่า
ได้สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ชนห้องน้ำได้เลย
โอ้โหเฮียไม่ได้
ข้างหลังยิงพี่นะ
ข้างหลังยิง
เฮ้ยติด
ได้อยู่พี่
เห็นบ่อยมึงเห็นกูนะ
ความจริงพี่เหลือสโมกกี่ลูกอ่ะพี่นัท
มีสองมีสอง
พี่ขับรถมาบังหน้าห้องน้ำได้ไหม
เออเดี๋ยวพี่สโมกตรงรถแล้วขับรถบังเลยเออ
อ่า
เออ ขับรถบังหน้าห้องน้ำเลย
แป๊บหนึ่ง
ทันอยู่ แปะ แปะ แปะไปเยอะพี่ เสียไปรอบเดียวเลย
คนสโมก
ไปไปพี่ทันได้อยู่
สิบห้าครับ ได้อยู่ทัน
ประตูนะยังมีประตูอยู่
อยู่ตรงนี้นะ
โอเค อย่าลืมยิงให้ระเบิดนะเผื่อพี่ได้ไปเล่นตรงนั้นนะ
ถ้าถ้าพี่ปิดถ้าพี่ปิด มันจะเห็นอยู่เว้ยเห็นปะ
ได้อยู่
น่าจะนอนเล่นได้อยู่
พี่ต้องนอนเล่นน่ะ ต้องนอนเล่นนะ ต้องนอนเล่นนะเรนโบว์ยิงได้อย่าลืมเออ ตีข้างหลังพี่น่าจะมาสับพี่อยู่อะ
โอ้โหเห็นอยู่ดีไอ้สัตว์
เลย
ไม่ไม่พี่นัท
เห็น
ได้อยู่
เล่น
อยู่ดี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เล่นโบฟังผม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เล่นเล่นโบอะอยู่ในวงเว้ยแล้วแล้วพี่ต้องมองฝั่งนี้วะ
อืม
นักเหลืองอะต้องมาขับทีมพี่แน่นอน
เล่นได้ไม่เยอะหรอกเรนโบว์รอยิงอยู่
เออ มันทำอะไรไม่ได้ รอได้หนึ่งได้แต่อันดับแล้ว
รอปลา
พี่เน็ตปะ
นี่มีไฟด้วย
เออ
ไม่เว้ยพี่แต่แต่ข้างหลังมา มันต้องโดนโกดังโกดังฝั่งซ้ายพี่ยิงอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่นัทเห็นเรนโบว์มันอ่ะสองอ่ะนะ
ตามอะ
เออเฮียนิ่งไว้ก่อนดิ
เรนโบว์ให้ล้มได้วะ
เฮีย
มึงอย่าทำให้โลกอยู่ไว้สัตว์
มึงนี่กันเนาะ
เหี้ยเออทำให้โลกได้ไหมอะ
ติดรถติดรถติดขอบยิงไม่ได้
แต่มันอะไรยิงพี่ได้เข้าหัวเลยอะ
ถ้ามันมีคูณแปดอะ
ก็ดิ่งไว้ก่อนนะ
ถ้าปืนคูณแปดปืนเคาะอะ
มาละ
ไม่ไม่ไม่จอดในแนวไม่จอดในแนวดับ
มันเห็นกูเหรอวะ
ลองมัน set nade นะ มันน่าจะ nade นะ
มันยิงดีไฟไว้มาละนี่ไง รถระเบิด
ระเบิดอะ
น็อกนะน็อกนะ ตัวใกล้พี่อะซ้ำไป
ปลาไกลดีกว่า
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกวงไปอีกตัวหนึ่งน็อกวงไปอีกตัวหนึ่งเมจิกอะ
อืมอืมรู้แล้ว
น่าจะอยู่ใน smoke
ที่อะไรเนี่ย
อ่าปลาสุกเข้าปลาสาวแทรกมาชนตรงนั้น เฮ้ย ใจเย็น
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยมัน
เออ
ตายตายตาย
เออ
เฮ้ยเหี้ย
อืมไฟไหม้สบง
สัตว์เฮ้ย
ตาย
อืมก้าวแรกไม่เป็นไร
สวยพี่
มาหมายหมด
เอาดิ เฮ้ย
หมายหมดพวกมึงอะ
เฮ้ยเมื่อกี้ซ้าย
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ต้นไม้พี่รักพี่นัท
ฮะ
ข้างหลัง ข้างหลังทางซ้ายข้างหลังทางซ้าย
ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางเมจิกทางเมจิกเห็นปะ
เออเออแน่นอนอยู่เห็นไหมนะ
ฮาเมจิกฮาเมจิกอุ้ย
อุ้ยเฮียเน็ต
เฮ้ย
โอ้โหนายโยกนายโยกแป๊บหนึ่งนายโยกแป๊บหนึ่ง
ชิวชิวชิว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันตายมันตายมันตาย
ตายมาตายมาตาย
เฮียนายโยก
โคตรงอกอะทีนี้พี่นัทเอ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเห็นกูเห็น
พี่
เฮ้ยตอนนี้พี่น่าจะไปเล่นหลังห้องน้ำได้แล้วนะ
เนินมันเป็นเนินสแนปนะ
ถ้าเล่นเล่นหนังห้องน้ำได้พี่มีจะมีสโมเกอร์ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีมีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย
ไม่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  มีซ้ายอยู่
อ๋อแม่งเหนือ
พี่นัดเช็คซ้ายหน่อยพี่
ซ้ายมีต้นไม้แป๊บหนึ่ง
เออลุกเช็คซ้ายหน่อย ไม่ลุกเช็คทางซ้ายอ่ะซ้ายพี่อ่ะซ้ายสุดดิเออซ้ายสุด
ซ้ายสุดซ้ายสุดทางมิดอ่ะ เออ
เนินมีเนิน
เออมีอยู่มีอยู่ปะวะเฮ้ย
ตายไปแล้วเนี่ย
เรียกกูออกไม่ได้ว่ะ
เห็นเปล่านอนอยู่ตรงต้นไม้นอนอยู่ตรงต้นไม้
เห็นป่ะห้องน้ำขวา ขวาขวา
ขวาขวา
ขวา
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยตาอะไรวะเนี่ย
เออเอดีเอดีเออ
เอาเรื่องเอาเรื่องใจเย็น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 ดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออโดนพี่กูจัว
ไปพี่
หลังน้ำเล่นได้แล้วจ้า
เฮ้ยผมว่าพี่โดด พี่โดดออกหน้าต่างซ้ายไปเล่นหลังห้องน้ำได้ปะง่ายกว่า
โอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เออ
สัตว์มา
ห้าคนห้าคน
เอาให้หมดไอ้เหี้ยพวกมึงอะเอาให้หมด
หนึ่งสี่ไปเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 
ไม่หนึ่งสี่ไม่หนึ่งสี่ไม่หนึ่งสี่
สามสองพี่
ทางซ้ายเป็นวอลนะ
สองสองนะสองสองนะ
เฮ้ยมันตาย
ตายนะ
วอตายหนึ่ง
หินหน้าหินก้อนหน้าพี่
สามหนึ่งละสามหนึ่ง
หินก้อนหน้าพี่อยู่ได้
กูเองกูเองกูเอง
เจ็บตายเจ็บตายเหลือสอง
มันน้องอีกมันน้องอีกหนึ่งหนึ่งเปล่าเนี่ย
สวยสองหนึ่ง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 ข้างหน้าเลยมีมีเนตนะ
หนึ่ง โอเค โอเค
ลงแหล่งตรงนั้นไป พี่เห็นไหมข้างหน้าเลย
ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตไอ้เหี้ยไม่มีเน็ต
ขวาใน smoke ตัวหนึ่งขวาใน smoke ตัวหนึ่งปาปาไฟใส่ smoke สวยรอยิงรอยิงเลย
มันวิ่งมาเนี่ยในสโมกแล้ว
โหไฟไอ้เหี้ยกองไฟยาวแปดเมตร
ไฟไหม้สบง
เฮ้ยร้อนร้อน
โอ้โห
โอ้
ไอสัตว์ไฟไหม้ตะบงเหี้ย
สวยแล้ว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 
ไอ้เหี้ยโคตรหาเราไอ้คนที่ตายนะแย่พูดอย่างนี้